น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตาก น้ำตกเนี่ยมีความกว้างประมาณสัก 500 เมตร แล้วก็มีความสูง 250 เมตร ภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อ 21 พฤศจิกายน 2566 ครับ เป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว และเป็นช่วงที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ไปชม ผมได้เก็บภาพนี้ไว้ และหลังจากนั้นในปี 2567 ก็คือวันที่ 21 กันยายน 2567 ถัดมาอีก 1 ปีนะครับ ก็เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก หน้าผาทีลอซูด้านบนถล่มลงมาครับ หน้าผาของน้ำตกทีลอซูเนี่ยเป็นหน้าผาน้ำตกหินปูนนะครับ น้ำตกทีลอซูเนี่ยก็ตั้งอยู่จากที่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณสัก 900 เมตร น้ำตกเกิดจากลำห้วยกล้อท้อครับ เป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงนะครับ กล้อท้อนะครับ น้ำตกก็มีน้ำไหลแรงตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหน้าฝนก็น้ำจะแรงมากนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของเอเชียเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทยครับท่านผู้ชม หลายคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปเนี่ยผมเก็บภาพที่ก่อนน้ำตกจับหน้าผาจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นี่ก็ถ่ายไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ น้ำตกทีลอซูการเดินทางไปนี่ก็ไปตามถนนลอยฟ้าเลยครับ ต้องไปอำเภอแม่สอดก่อน แล้วก็ขับรถล่องใต้ไปตามสันเขาถนนลอยฟ้าไปอำเภออุ้มผาง ซึ่งอำเภออุ้มผางนี่อยู่ใต้สุดของจังหวัดตาก แล้วก็ติดต่อกับ อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ จังหวัดตากเนี่ยนะครับ บางทีเขาก็จัดว่าอยู่ภาคตะวันตก บางทีเขาก็จัดอยู่แต่ภาคเหนือตอนล่างครับ เอาเป็นว่าเพราะว่าทางทิศเหนือของจังหวัดตากเนี่ยติดกับโน่นเลยเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ส่วนทางทิศใต้เนี่ยก็ติดกับจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานี เพราะฉะนั้นก็เลยจัดอันดับกันว่าอยู่ภาคไหนดีนะ จริงๆแล้วคนจังหวัดตากก็ พูดภาษาเหนือกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สอด แต่ที่อำเภออุ้มผางน้ำตกทีลอซูเนี่ยอยู่ติดกับกาญจนบุรีครับท่านผู้ชม แต่การเดินทางไปเนี่ยต้องอ้อมขึ้นไปโน่นนะครับ กำแพงเพชรเลี้ยวเข้าแม่สอด แล้วก็ ล่องใต้ลงมาอำเภออุ้มผาง น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกที่สวยมาก ผมมีโอกาสไปเยือนเนี่ย3 ครั้งครับ ตั้งแต่หน้าผาถล่มมานี่ก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวอีกนะครับ ก็รอธรรมชาติปรับปรุงแล้วครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมีภาพจาก กรมอุทยานเขานำมาเผยแพร่นะครับ ก็ขออนุญาตเขานำเอามาเผยแพร่ต่อ เป็นภาพมุมสูงครับท่านผู้ชม อันนี้ดูภาพก่อนที่หน้าผาถล่มนะครับ และนี่ก็คือภาพที่ กรมอุทยานเขาถ่ายไว้เป็นภาพมุมสูง หลังจากที่น้ำตกหน้าผาน้ำตกเนี่ยเกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็ทำให้หน้าผาด้านบนพังทลายเลื่อยกันลงมาจนถึงด้านล่างครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็นี่ฮะเป็นภาพที่ ผมนำเอามาจากของ น้ำตกทีลอซูหลังน้ำป่าถล่มครับ ภาพจาก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเขาบอกถ่ายไว้เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2567 หน้าผาน้ำตกถล่มเมื่อวันที่ 21 กันยายนครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ เอาเป็นว่าธรรมชาติก็มีการปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ แต่น้ำตกก็ยังมีภาพที่สวยงามอยู่นะครับ แต่ว่า หน้าผาต้องใช้เวลาในการปรับปรุงให้ต้นไม้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง หน้าผาหินปูนมันมีโอกาสพังถล่มได้ครับ เพราะว่า มันเกิดจากการที่สะสมของหินปูนงอกออกมานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ